มินนะคะประจำรายการเส้นลายมือ by ซินแสไฮนะคะ ชื่อปริยาพัฒน์นะคะ ส่วนวันนี้เราก็จะมาพบกับซินแสไฮนะคะ ผู้มีความรู้ในด้านศาสตร์ต่างๆอะค่ะ ขอให้ซินแสไฮแนะนำตัวหน่อยนะคะ ว่ามีความรู้ในด้านศาสตร์อะไรบ้างค่ะ
ค่ะซินแสไฮสุขนิสามีความรู้เรื่องของการสักลายมือเศรษฐีเพื่อเสริมดวงเสริมวาสนานะคะแล้วก็รับดูดวงทางโทรศัพท์แล้วก็รับ รับเรื่องของอตั้งชื่อและนามสกุลเสริมดวงค่ะค่ะ
ค่ะ ทีนี้ในด้านของศาสตร์การสักลายมือเศรษฐีนะคะ มันมีความเกี่ยวข้องหรือสัมพันธ์กับการดูดวงหรือว่าการตั้งชื่อสกุลยังไงบ้างคะ
ค่ะเพราะแต่ละศาสตร์นะคะมันมีความ แตกต่างกันนะคะแต่ว่าก็เป็นการหนุนดวงทั้งหมดนะคะเรื่องของการสักลายมือเศรษฐีก็เป็นการหนุนดวงเรื่องของการเขาเรียกว่าเป็นศาสตร์ในการขีดเส้นหรือว่าเป็นการที่แบบว่าทำศิลปกรรมลายมือเพื่อตกแต่งลายลายเส้นลายมือนะคะสำหรับให้แบบว่าเป็นเหมือนเส้นลายมือเศรษฐีนะคะว่าเส้นลายมือเนี่ยมันจะช่วยส่งเสริมในเรื่องอะไรยังไงแต่ละเส้นเราก็ต้องสักให้ให้เหมาะสมกับกับการงานอาชีพหนุนดวงในเรื่องนั้นๆนะคะในการสักลายมือค่ะค่ะ